ปวดหลังเรื้อรัง ฝังเข็มยาจีน ให้ผลลัพธ์เกินคาด ถ้าเกิดคุณปวดหลังมานานนะครับ รักษาแล้วไม่หายสักที แนะนำให้ลองวิธีที่ช่วยทั้งลดอาการ แล้วก็ฟื้นฟูไปพร้อมกัน นั่นก็คือการฝังเข็มร่วมกับยาจีน คือหนึ่งในแนวทางที่ให้ผลลัพธ์ที่ชัดเจนในของแพทย์แผนจีนนะครับ ในมุมมองแพทย์แผนจีน อาการปวดหลังเรื้อรังไม่ได้เกิดแค่จากกล้ามเนื้อหรือว่ากระดูกเสื่อม แต่มันจะเกี่ยวข้องกับพลังชีวิตที่มันอ่อนแอลง เช่น ภาวะไตพร่อง จะทำให้มีการปวดเมื่อยกระดูกและข้อต่อ โดยเฉพาะช่วงเอว ช่วงเข่า ปวดเมื่อยง่าย ไม่ค่อยมีแรง หูอื้อ หูวิ้ง เวียนหัว ปัสสาวะบ่อย หรือเกิดจากเลือดลมมันติดขัด อาการนี้ทำให้มีการปวดจี๊ดเหมือนเข็มทิ่ม ปวดเป็นจุดชัดเจน เรื้อรังไม่หายขาด และมักจะปวดมากตอนกลางคืน แบบที่ 3 ก็คือมีภาวะลมเย็นสะสม ตึงๆ หน่วงๆ กล้ามเนื้อเกร็ง ขยับลำบาก โดยเฉพาะช่วงเช้าหรือว่าอากาศเย็น ยิ่งโดนลมเย็นหรือว่าอากาศหนาวก็จะยิ่งปวดมากขึ้น บางครั้งปวดแบบย้ายสลับที่ไปมา โดยเฉพาะคนที่ทำงานในห้องแอร์ อาบน้ำตอนดึกๆ หรือว่าดื่มน้ำเย็นเป็นประจำ ถ้าแก้เฉพาะอาการปวดเพียงอย่างเดียว แต่ไม่ไปปรับสมดุลร่างกายที่ต้นเหตุ มักจะมีอาการดีแค่ชั่วคราว อาการก็จะกลับมาใหม่ได้ง่าย ที่จินเจินคลินิกนะครับ เราใช้แนวทางในการรักษาแบบผสมผสาน ฝังเข็มที่เป็นเทคนิคเฉพาะทาง ยาจีนปรุงตามสูตรเฉพาะบุคคล ดังนั้นการฝังเข็มร่วมกับยาจีนเมื่อใช้ร่วมกันจะเห็นผลได้ทั้งระยะสั้นและระยะยาว เช่นนะครับ บางรายมีการปวดหลังมานานหลายปี ฝังเข็มไม่กี่ครั้งอาการลดลง 50-70% แต่เมื่อใช้ยาจีนร่วมด้วยนะครับ กลับมาใช้ชีวิตปกติได้เร็วขึ้น เพราะฉะนั้นไม่ใช่แค่รักษาให้หายในตอนนี้ แต่มันคือการฟื้นฟูร่างกายให้แข็งแรงขึ้นในระยะยาว หากคุณกำลังหาวิธีการรักษาให้ได้ผลและปลอดภัย ลองมาคอมเมนต์หรือว่าปรึกษากันก่อนได้เลยครับผม สวัสดีครับ